สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักทุกท่านนะคะเจอกันเช้าวันใหม่นะคะกับหมอเพนนินานะคะ ก็ดีใจทุกเช้าเลยนะคะที่จะได้มาหนุนใจพี่น้องทุกท่านนะคะพระเจ้าที่มาถึงเราวันนี้พระองค์บอกกับเรานะคะในการเตือนเราเรื่องการกล่าวโทษหรือกล่าวร้ายพี่น้องซึ่งกันและกันนะคะซึ่ง ในพระธรรมยากอบนะคะได้ขอร้องเรานะคะว่าอย่ากล่าวร้ายซึ่งกันและกันเลยอย่าตัดสินกันและกันเลยนะคะซึ่งเป็นหัวข้อที่เราเจอกันบ่อยมากๆนะคะแล้วเราก็คิดว่าเราจะปฏิบัติให้ได้นะคะพี่น้องที่รักคะวันนี้อยากจะนำพระธรรมยากอบนะคะซึ่งจะเป็นบทที่สี่ข้อที่สิบเอ็ดค่ะบทที่สี่ข้อที่สิบเอ็ดในพระธรรมยากอบกล่าวไว้ดังนี้คือพี่น้องเอ๋ย อย่ากล่าวร้ายกันและกันคนที่กล่าวร้ายพี่น้องหรือตัดสินพี่น้องของตนก็กล่าวร้ายธรรมบัญญัติและตัดสินธรรมบัญญัติขอบคุณพระเจ้านะคะพระองค์สร้างเราไม่ได้มาเป็นผู้ที่จะตัดสินใครนะคะเพราะพระองค์เท่านั้นที่จะตัดสินมนุษย์ทุกคนนะคะพี่น้องที่รักคะเราอย่าลืมนะคะว่าการใช้คำพูดการใช้ปากการใช้อารมณ์นะคะเป็นเรื่องที่สำคัญทีเดียวนะคะของการที่จะดำรงชีวิตอยู่ในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าพี่น้องที่รักคะอยากจะบอกพี่น้องว่านะคะในพระธรรมบทนี้กล่าวกับเราว่าอย่ากล่าวร้ายซึ่งกันและกันเลยนะคะเพราะการกล่าวร้ายนั้นหรือการตัดสินพี่น้องนั้นนะคงไม่ได้นำมาซึ่งความ ชื่นชมยินดีใดๆทั้งสิ้นนะคะเพราะมันจะทำให้เกิดความรู้สึกโกรธเกลียดนะคะไม่พอใจซึ่งกันและกันดังนั้นนะคะพี่น้องคะให้ช้าในการพูดนิดหนึ่งนะคะแล้วก็ค่อยๆฟังกันนะคะแล้วอย่าใช้ปากของเรานะคะในการกล่าวร้ายซึ่งกันและกันแบบรวดเร็วหรือแบบทุกวันนะคะ ขอให้ระงับนะคะขอให้ใช้ปากของเรานะคะไม่ว่าคำพูดเพียงเล็กเดียวนิดเดียวนะคะก็จะก่อให้เกิดความเสียหายได้มากมายนะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักคะกล่าวอีกครั้งหนึ่งนะคะในพระธรรมยากอบบทที่สี่นะคะข้อที่สิบเอ็ดพี่น้องเอ๋ยอย่ากล่าวร้ายกันและกันคนที่กล่าวร้ายพี่น้องและตัดสินพี่น้องของตนก็กล่าวร้ายธรรมบัญญัติและตัดสินธรรมบัญญัติเพราะนั่นก็คือการกล่าวร้ายตัวเองและการตัดสินตัวเองนั่นเองนะคะพี่น้องที่รักคะขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันใหม่นะคะที่พี่น้องเนี่ยนะคะอยู่ในพระธรรมบัญญัติขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าเพราะพี่น้องรักซึ่งกันและกันเพราะพี่น้องเห็นกันและกันเป็นครอบครัวนะคะเราจะไม่กล่าวร้ายเราจะตักเตือนได้เราจะพูดกันดีๆด้วยความรักนะคะไม่ว่าเราจะพูดหรือเราจะทำการใดเนี่ยถ้าเราใส่ความรักเข้าไปนะคะมันจะเกิดผลดีและดีมากมายเราจะไม่รู้สึกน้อยอกน้อยใจหรือโกรธหรือเกลียดและกล่าวคำใดออกไปเพราะคำเหล่านั้นจะไม่เป็นพระคุณใดๆทั้งสิ้นนะคะไม่ว่าจะตัวเราครอบครัวเราและพี่น้องของเราด้วยเช่นกันดังนั้นให้เราระมัดระวังนะคะการใช้คำพูดการใช้ลิ้นการใช้ปากของเราให้มากๆนะคะเราจะไม่กล่าวร้ายซึ่งกันและกันเราจะไม่ตัดสินพี่น้องนะคะตั้งแต่นี้ไปคริสตจักรมหาชนจังหวัดเชียงใหม่พี่น้องจะรักกันมากนะคะและ พูดช้าๆนะคะและไวต่อการฟังนะคะพี่น้องที่รักคะฟังกันนิดหนึ่งนะคะแล้วก็เก็บรักษาใจปากของเรานะคะพูดดีทำดีคิดดีนะคะย่อมดีเสมอในทางขององค์พระเยซูคริสต์เจ้ารักพี่น้องทุกๆคนเลยนะคะพระธรรมมาถึงเราวันนี้เราขอบคุณพระเจ้าด้วยกันนะคะขอให้พี่น้องมีสันติสุขตั้งมั่นนะคะในความรักขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าและเรานะคะอย่าลืมนะคะเจอกันพรุ่งนี้หกโมงเย็นนะคะเราจะอธิษฐานนมัสการนักรบหนึ่งร้อยชีวิตด้วยกันนะคะขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้นะคะพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ